สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี สอง ตามติดชีวิตเคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ quest แต่งงานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง คลิปที่แล้วพี่ปอก็จะสอนเรื่องเอ่อ งานอดิเรกนะคะทำยังไง เอ่อแล้วก็อาชีพนะคะ โอเค แล้ววันนี้ก็จะมาดูนะคะว่า การจัดงานแต่งงานต้องเริ่มจากตรงไหนเลยนะคะ การขอแต่งงานนะคะ สวัสดีค่ะเคน วันนี้คุณมาเช้าจังเลยนะคะ อ้าว ก็นี่บ้านผมไง อ๋อ ขอโทษทีค่ะ ฉันเป็นคนมาเอง เคนคะ ดูสิ เห็นมาฉันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป คุณรู้ไหม ใช่ ผมรู้ คุณไปทำอะไรมาเนี่ย คุณดูสวยขึ้น ดูเปรี้ยวขึ้นมากเลยนะ อ๋อ ฉันไปทำหน้ามาใหม่ แต่งตัวมาใหม่ ต้อนรับงานแต่งงานของเราไงคะ คุณชอบมาก ชอบมากๆเลยที่รัก เดี๋ยววันเนี้ยผมจะขอคุณแต่งงาน คุณจะว่าอย่างไรบ้าง อ๋อ ดีเลยค่ะ วันนี้ฉันก็พร้อมมากๆเลย เดี๋ยวถ้ายังไง คุณก็ พาฉันไปเลือกชุดเจ้าสาวหน่อยนะคะ มีร้านโปรดหลายร้านเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ได้สิที่รัก เดี๋ยวเราต้องไปกันแน่ๆเลย เดี๋ยวก่อนอื่น เราก็ต้องมาคุยกันแบบนี้ก่อนนะ เราจะได้ผ่าน quest นี้ไง ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ไง น้องๆคะ ก็คือต้องทำ quest แบบนี้นะคะ ก็คือคุยกับ แฟนนะคะ ให้ถึงในระดับแบบที่ว่าให้ขอแต่งงานได้นะคะ คุยไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดยั้ง คุยไปเลย นี่เดี๋ยวพี่ปอก็จะได้แล้วนะคะ เป็น True Love นะคะ ก็คือความสัมพันธ์เอ่อขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ปอน่าจะเลเวลแปดแล้วนะคะ โอเค คุยไปเลย หิวข้าวก็เข้าไปกินข้าวก่อนนะ อืม คุยไปเรื่อยๆนะ นี่เลยถึงระดับเลเวลแล้ว เย่ทำ quest นี้จบก็น่าจะขอแต่งงานได้แล้วเนาะ ที่รัก ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วย อะไรเหรอคะ นี่ไงคฤหาสน์ของเราไว้สำหรับเรือนหอ คุณชอบไหมล่ะ คุณอยากจะตกแต่งแบบไหน ผมตามใจคุณเลยนะ ผมให้คุณเป็นแม่บ้าน อ๋อจริงเหรอคะ ถ้างั้นพรุ่งนี้ฉันขอแต่งบ้านใหม่ได้ไหมคะ ฉันอยากได้บ้านที่มันแบบว่า เอ่อ ห้องกว้างๆนะคะ สีสันโทนใหม่ โอเคไหมคะ ได้เลยได้เลย คุณจะทำแบบไหนคุณทำเลย เคนคะ เคนคะ มาเต้นกันดีกว่าค่ะ ฉันเปิดเพลงนี้ฉันชอบมากเลยนะคะ อยู่ที่บ้านซ้อมทุกวันเลย อ๋อ เพลงผู้สาวขาล็อกเหรอ ใช่ค่ะ คุณนี่มันเท่สุดๆไปเลย เห็นแม่ฉันแต่งตัวตามด้วยนะ ดูสิ สวยไหมคุณว่า ผมว่าก็เซ็กซี่ดีนะ เดี๋ยวก่อนอื่น วันนี้ผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วยแหละ เรื่องอะไรล่ะคะ คุณอยากจะรู้ไหมอะ อยากรู้สุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลย เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นผมต้องหาของกินก่อนนะ <laughs> อ่า ผมอยากจะบอกว่า เออ คุณช่วยแต่งงานกับผมหน่อยได้ไหมครับที่รัก อ๋อเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเคน ฉันสัญญาว่าฉันจะรักคุณคนเดียวเลยโอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าคุณไปซื้อเพชรร้านไหนมาค่ะ มันใหญ่มากแล้วก็สวยสุดๆไปเลยค่ะ อ๋อ ร้านเพชรเนี่ยเป็นร้านของแม่ผมเอง คุณอยากได้อะไรคุณบอกนะ นี่ไงคะ ต่อไปก็ขอแต่งงานเสร็จแล้วมา ขั้นตอนการขอแต่งงานเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ จัดงานแต่งงานนะคะ นะ จัดงานแต่งงาน ไปหาเพื่อนมานะคะสามคน เราต้องไปหาเพื่อนเขานี่เห็นไหมก็จะมีคำสั่งต่างๆ แล้วก็กดไปเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำไม่ได้นะคะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปตามหาเพื่อนกันนะคะสามคนเพื่อจะมาแบบ จัดงานแต่งงานให้เราต้องมีเพื่อนเนาะงานแต่งมันจะไม่มีเพื่อนก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตามหาเพื่อนก่อนนะอ้าวทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปหาเพื่อนนะวันนี้ดูสิผมไม่มีเพื่อนเลยสักคน ได้ค่ะได้ค่ะที่รักไปเลย ถ้าไม่มีเพื่อนเราก็แต่งงานไม่ได้ โอเค ไปหาเลย ก่อนอื่น เอาน้องชายของผมล็อกกัน ก็คงจะเป็นเพื่อนผมได้ มาเลย มา มา เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนอีกสองคนนะ คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับน้องชายว่าพรุ่งนี้เขาจะพร้อมมางานแต่งงานของเราหรือเปล่านะ ให้ นี่พรุ่งนี้เราจะแต่งงานแล้วนะ นายช่วยมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้เราหน่อยได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวผมจะเป็นงาน <laughs> เดี๋ยวผมจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้พี่เอง พี่ไม่ต้องห่วง นี่เราก็ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาเพื่อนเจ้าบ่าวอีกสองคน นะ ได้มาแล้วหนึ่งคนเห็นไหมคะ แล้วก็หาแบบนี้อีกสองคนคุยไปเรื่อยๆนะคะ จนทำให้เขาเป็นเพื่อนเราให้ได้นะคะ โอเค ง่ายไหม ง่ายเนาะ เออ เห็นไหม น่ะ เห็นป่ะ เป็น friend กันแล้ว friend นะคะ ไม่ใช่แฟน เราก็ได้เพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ขาดอีกสองคน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาเพื่อนเพิ่มนะ แต่เอ๊ะทำไมอันเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยมันบอกว่าสามคนครบแล้ว เออ งงเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร เราไปตามหาเพื่อนคนที่สองกันดีกว่า พี่ พรุ่งนี้ผมแต่งงานพี่อย่าลืมมางานแต่งผมนะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ เดี๋ยวคุยกับพี่เสร็จ พี่ช่วยมาดูหน่อยนะ ว่าผมต้องจัดเตรียมอะไรบ้าง แต่งเย็นนี้เลยแล้วกัน ได้สิ เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะเตรียมงานให้นะ เธอไปหาเพื่อนเพิ่มละกัน ไหนบอกว่าจะไปแจกซองกับเพื่อนอีกไง ใช่ใช่เดี๋ยวผมต้องไปแจกแล้ว ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่บอกไม่งั้นผมก็ลืม ใช่สิ เธอต้องหาเพื่อนอีกคนนึง เธอถึงจะทำ quest นี้ผ่านนะ โอ้ ขอบคุณพี่มากเลยครับ ว่าแต่พี่อ่ะจะแต่งงานกับน้องผมอีกเมื่อไหร่อ้าวก็ว่าจะประมาณพรุ่งนี้แหละนะ พี่ถึงจะแต่ง ถึงเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ฉันก็รักเธอเหมือนน้องนะ ครับผมขอบคุณมากนะคะพี่ ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปแต่งงานกัน เย่ คราวนี้เราก็ต้องไปตามหาเพื่อนให้ได้อีกหนึ่งคนนะคะ เพื่อนในการที่จะทำ quest นี้ให้ผ่าน เห็นแม่เป็นเพื่อนกันแล้ว พอเป็นเพื่อนเราก็ไม่สนใจแล้วนะ ว่า เดี๋ยวเราจะไปตามหาเพื่อนที่ไหนเอง ที่ไหนดี ตอนนี้ได้อีกหนึ่งคนและเป็นสองคนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวต้องไปตามหาในเมืองดีกว่าเนาะ เผื่อว่าจะมีเพื่อนนะ เพราะแถวบ้านน่ะไม่มีใครเดินผ่านมาเลยแปลกมากเลยนะ หน้าบ้านไม่มีใครเดินผ่านมาเลย เออ เป็นบ้านที่สงสัยอยู่ลึกในซอยเปี่ยวนะ นี่เลย เราก็มาตามหาเพื่อนที่นี่เลย กาแฟน่าจะมีคนอยู่นะ เพราะว่าเคยเห็นอยู่คนเยอะเลย เฮ้ยมันมีอยู่คนเดียวเองอะ แต่ก็ต้องเอาเนาะ สวัสดีครับ คุณลุงไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> สถ- สถานะเป็นคุณลุงไปแล้ว เพราะว่าดูจากลักษณะหัวนี่พรุ่งนี้ก็จะตายแล้วนะซิมตัวเนี้ย <laughs> เออกดไปแล้วว่าเออกดไปเถอะ คุณลุงครับวันนี้ผมแต่งงานแล้วนะครับ คุณลุงช่วยไปเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ มาเลยครับคุณลุง นี่บ้านของผมเอง เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะจัดงานแต่งงานแล้ว โอ้โห บ้านกว้างมากๆเลย อ้าว คุณลุงไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ตะกี้ยังเห็นอยู่แวบๆอยู่เลย ไป เดี๋ยวเรียกได้นะ เรียกเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น <laughs> มาแล้วลุงเดินอย่างเร็ว ปบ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  โอ้โห เร็วมาก คุณลุงไปไหนมาเนี่ย ไม่ได้ไปไหน เพิ่งเดินตามเธอมาข้างหลังเนี่ย เธอไม่เห็นเหรอ เห็นครับ ว่าคันนี้แหละ ผมก็จะได้จัดงานแต่งงานแล้ว คุณลุงอยากกินอะไรตามสบายนะครับ ผมเลี้ยงทุกอย่างเลยวันนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบใจนะ เออ เรามาเจอกันช้าไปนะ พรุ่งนี้ลุงก็คงจะใกล้ตายแล้วแหละดูดิ ลักษณะ โอ้ย ไม่เป็นไร คุณลุงอยู่ได้วัน แข็งแรงมากๆเลย เออ ไหนล่ะเจ้าสาวของเธออยู่ไหน สงสัยจะไปเลือกชุดเจ้าสาวอยู่ฮะคุณลุง ว้าว ผ่านไปสองเคสแล้ว สอง quest แล้ว เหลืออีกหนึ่ง เออ ภารกิจจบไปแล้วนะคะ สอง เหลืออีกหนึ่ง เราก็อันนี้ง่ายเลย ภารกิจอันเนี้ย นะ ภารกิจนี้ง่ายยังไง ก็แค่ไปนั่งเก้าอี้นะคะ แต่ต้องเป็นเก้าอี้กินข้าวนะ จะเป็นไปเป็นเก้าอี้หรือไปเป็นโต๊ะอะไรนี่ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าพี่ปอเคยลองนั่งแล้ว มันนั่งไม่ได้ เออ งงมากเลย ตอนนั้นงงแบบมากเลยเนี่ย ไปนั่งโต๊ะไอ้สีชมพูเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สีชมพูเลย สีส้ม มันนั่งไม่ได้ มันต้องนั่งนี่ ตัวนี้เลยเท่านั้น เออ แปลกปะล่ะ แปลก นี่เลย ภารกิจเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเหลือ การจัดงานแต่งงานนะ ถ้าจบอันนี้ก็คือแต่งงานได้แล้ว ก็คือแต่งงานนั่นแหละ เออ นะ อันนี้ก็คือแบบหาอุปกรณ์มาตกตรงตกแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะ อ่ะ เดี๋ยวก็นะ นี่เลย เดี๋ยวเราต้องไปหาซุ้มก่อน หาซุ้มหา ไอเขาเรียกว่าอะไรช่อดอกไม้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบที่จัดงานแต่งงานให้มันดูสวยงามเนาะ เออ จัดกันไป มา มาจัดกันเร็วๆ โอ้ยที่รักไปไหนเนี่ย ทำไมช้าจังเลย เร็วสิคะที่รักซื้อซุ้มแต่งงานสิคะอยากจะแต่งแล้วเนี่ย อ้าวทำไมยังไม่มาอีกอ่ะ หุยรอนานมากเลยนะคะวันนี้บอกไว้เลยร้อนก็ร้อนอากาศ ไม่ดีเลยค่ะเดี๋ยวฝนตกอีกนะที่รักเร็วๆค่ะรีบซื้อนะ มาค่ะแล้วก็มาซื้อของนะคะจัดงานกันเลยก็คือต้องมีซุ้มนะคะหนึ่งอัน นะ แล้วก็จะมีแบบเนี้ยเป็นพุ่มๆแท่งๆอ่ะพี่ปอเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าลืมไปแล้วนะ เออเนี่ยนะ เอามาอีกสี่อัน นี่สี่อันให้มันจัดให้มันสวยงามนะเราจะจัดแบบไหนก็จัดไปเอาให้มันมีที่พอเนาะ เออจัดไปนะ ก็จัดให้มันเข้าเข้าล็อกเข้ามุมมันเออ จัดไปเรื่อยๆเลยจัดไปเรื่อยๆเอาจากในห้องน้ำมาด้วย <laughs> เอาไปแอบตกแต่งคือมันสวยอะชอบนะมันก็เหมือนแบบ ดอกไม้อะเออ อ่ะพอเลือกซื้อเสร็จแล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งให้เราเลือกนะมันจะเป็นคล้ายๆแบบ ดอกไม้เนี่ยเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย เอามาอีกสองอันก็พอสี่อันมันก็จะรกไปหน่อยนะเอาแค่สองอันพอ สี่อันมันจะรกไปนะพอแล้วพอแล้ว โอเคเสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จไปแล้วนะอีกหนึ่ง step เดี๋ยวเราจะไปเรียกเจ้าสาวของเรามาเลย เห็นไหมจัดงานแต่งงานจริงๆมันก็ไม่ยากนะเพราะว่าจัดมาบ่อยแล้วไง จัดมาตั้งหลายคู่แล้วสามสี่สี่ห้าหกโอ้ยโหเพียบเลยนึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบ้านให้มันดูแบบฟุ้งฟิ้งนิดนึงเนาะมันจะได้แบบเฮ้ยเข้ากับบรรยากาศงานแต่ง นะ เออนะ นี่สีชมพู หลังเดิม <laughs> มันน่าจะมีสีใหม่นะบ้านเนี่ยมันจะได้แบบเออแปลกตาแปลกใจอะไรไปบ้างนะ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ก็รอไม่มีอะไรละโอเคเราก็จะมาเริ่มงานกันแล้วนะคะตอนนี้ก็คือทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จแล้วรอเจ้าสาวคนเดียวขั้นตอนต่อไปคือเราก็กดไปที่ซุ้มนะคะแล้วก็เลือกกดที่ตัวเจ้าสาวนะคะถ้าใครมีเจ้าสาวหลายคนก็เลือกเอาเลยจะแต่งกับคนไหนอันนี้มีคนเดียวนะ โอเค เดี๋ยวพอเรากดเลือกแล้วใช่ไหมคะเลือกเจ้าสาวแล้วก็ทำพิธีแต่งงานแค่นี้ก็คือแต่งได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปหลังจากแต่งงานนะคะก็ทำลูกได้เลยแต่ทำลูก ต้องมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะว่าคลิปนี้พี่ปอทำไม่ทันแล้วสิบนาทีกว่าแล้วอุ้ยขนาดจะย่อแล้วนะเนี่ยโอเคก็ฝากดูด้วยนะ ค่ะคลิปหน้านะคะพี่ปอก็จะมาทำวูฮูกันอย่าลืมมาดูนะคะคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงานแต่งงานอันแสนแบบเฮ้ยโรแมนติกหรือเปล่าเนี่ยโรแมนติกเนาะค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะวันนี้มี stream ด้วย โอเคไว้เจอกันหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะวันนี้บ๊ายบาย